อยู่ประเทศไทยนะพี่น้องนะคันหนึ่งโบแพงนะพี่น้องนะคันหนึ่งแสนสองแสนก็ได้ขี่รถแล้วนะพี่น้องนะหรือว่ารถเก่งบอรถมือสองบอทังสี่นะอยู่ประเทศไทยนี่เงินบอดแสนนี่ได้ขี่นะพี่น้องนะหกหมื่นเจ็ดหมื่นนี่ได้ขี่รถบักไม่ไหมนะพี่น้องนะอยู่ประเทศไทยนะเพราะว่ารถอยู่ประเทศไทยนี่รถหลายพี่น้องอ่าเต็มประเทศไทยเลยเนาะรถมือสองมือซองนะพี่น้องเนาะซัมซีขี่นะพี่น้องนะรถมือซองอยู่พังไทยนี่ มันใหม่ซ้ำรถมือหนึ่งอยู่ประเทศลาวนะ่นเนหรอกนะอิหรี่นะ่นเนหรอกนะมือในบริเวนกะถ่ายรถของพี่เขาจอดไวในคอนโดเนาะบวิเวณกะถ่ายนั่นนหรอกเบิ่งว่าเปรียบเทียบเนาะว่ารถอยู่ประเทศไทยกับรถอยู่ลาวมีการแตกต่างกันแบบใด้นะ่นเนหรอกนะอยู่ลาวเขาเนี่ยคันแบบนี้เนี่ยบ่ตรต่ำกว่าสามสี่แสนนํานนหรอกนะอิหรี่บ่ตรต่ำกว่าสามสี่แสนห้าแสนนะอยู่ประเทศไทยนี่แบบนี้นะ เจ็ดหมื่นแปดหมื่นแสนหนึ่งก็ได้ขี่นะพี่น้องนะอยู่ประเทศไทยนะรถมือสองนะพีนะ่น้องนะหกหมื่นเจ็ดหมื่นก็ได้ขี่แล้วคนธรรมดาหรือว่าเส้าไฮเสาหน้าเนี่ยหาเส้ากินค้านี่ก็ได้ขี่นะพี่น้องนะอีหลีเพราะว่ารถอยู่ประเทศไทยมันหลายแต่ว่าอยู่ประเทศลาวนี่ซำใดซำหนึ่งนี่ยโบได้คีนะพนะี่น้องนะอีหลีซำใดซำหนึ่งโบได้คีรถมือสองอยู่ประเทศลาวนะคันหนึ่งสองแสนขึ้นนะสองแสนสามแสนขึ้นนะเป็น้องนะรถอยู่ประเทศลาวนะ อีกอย่างการลดยู่เระดทศลาวนี่ย่อมแมวพร้อมก็คือแบบซ่อมขี่โกงเงาแล้วก็เอาไปขายอยู่ประเทศไทยนี่ลดเพิ่นอีกดีนะพี่นรองนะคือ่องดีแต่ว่าเพิ่นขายบบแพงนะพี่น้องนะหาหกหมื่นเจ็ดหมื่นนั่นเนรองนะก็ได้ขี่แล้วอหลีนี่แหละลดประเทศไทยถึงหลายเพราะว่าประเทศไทยลดร้ายเี่นรองเ้ยมันแตกต่างกับบา้านเฮ่าบ้านเห่านี่เฮ็ดให้เฮ็ดหน้านี่สาวให้สาวหน้าธรรมดานี่บ่บมีปัญญาขี่นะพี่น้องนะอหลี บ่มีปัญญาขี่รถบ่มีปัญญาชิไดใดรถแบบนี้มาขี่แต่ว่าอยู่พังไทยนี่รถบจิบๆเหตุงานไปนาสามารถนั่งรถได้สามารถเอารถได้สามารถ,อ,าดดาารถออกรถได้นะพี่นรองนะเพราะว่ารถอยู่บ้านเพิ่นนี่รถห้ายอยากได้รถแบบใดก็มีมืดนะพี่น้องอยู่ประเทศลาวประเทศไทยนี่แหละบาเวนกับชิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าความแตกต่างอยู่พังไทยกับพังลาวมันคือกันบอ รถอยู่ประเทศลาวราคาแพงรดมือสองสองแสนสามแสนขึนอยู่พังไทยลดมือสองห้าหมื่นหกหมื่นขึนเจ็ดหมื่นก็ได้ขี่แล้วลดโอ้พี่น้องเป็นไปได้ก็อยากเกิดเป็นคนไทยน้องเะอิจฉาคนไทยน้ะพี่น้องเนาะเกิดมากกได้ขี่รถได้นั่งรถเลยเนาะแต่บานเบาวินแล้วอยู่พังลาวล้วเกิดมานี่บระไดขี่รถนะพี่น้องนะพี่น้องเสือบอกเกิดมาบกรไดขี่รถนะพี่น้องนะ บ่มีปัญญาขี่บมมีปัญญาซีได้คับบมมีปัญญาจะได้นางเพราะว่าราคารถอยู่ลาวมันแพงแค่ลดมือซองก็สือซองสามแสนสิเอาไซปัญญามาสือเอาไซปัญญามาผ่อนจักเป็นอย่างโว้บมันราคาแพงจมันเหตุผลใดเป็นอย่างมันคือแบบหาหกหมื่นบริขีน้องพี่น้องกลาบสบายดีสวัสดีครับผมพี่น้องเมื่อสุกุสุคนครับผมมา พ่อๆก็วินนบาวลาวคนเก่าคนเดิมน้ำหนองนะเมื่อนี้กะบบาววินสิพ้าพี่น้องมาเบิ่งรถอีกคือเก่าน้ำหนองนะรถอยู่พังไทยนะว่าการแตกต่างรถประเทศไทยกับรถประเทศลาวมันแบบใดราคาคือจิงหวัแตกต่างกันหลายและเป็นอย่างประชาชนหาเสากินคำตาดำๆเสาหายเสาหน้าคนลาวถึงบ่มีปัญญาถึงบ่มีโอกาสที่ได้ขับรถด,ดีๆบ่มีโอกาสที่ได้นั่งรถ แบบนี้เหมือนกับคนไทยเหมือนกับพี่น้องคนไทยพี่น้องคนไทยเนี่ยพี่น้องสังเกตเหรนะมีรถหมดทุกคนนะพี่น้องนะบ่วบาแต่พี่น้องเฮดงานก็ได้ขับรถหรูก็ได้ขับรถแบบทันสมัยเนี่ยอีลีไวรุ่นบอยจีอายุสิบแปดสิบเก่าสาวจีได้ขับรถแล้วนะอยู่ประเทศไทยอ่ะได้รถเป็นของตัวเองแล้วแต่ว่าอยู่ประเทศลาวเนี่ย บ่มีปัญญานะพี่น้องนะอีลี่แห้งเด็กหน่อยเกิดมาแห้งบได้คีแห้งบ่มีปัญญาขี่รถเลยเพราะว่าราคามันแพงอยู่เล่านะนี่แหละมันถึงแบบว่าเฮ็ดยังกระบบพออันบ่พอไปใส่บทันมมเพราะว่าราคามันยังแพงอยู่้วบันนี้สียให้มันก้าหน้าได้ยังได้นอน้องเนๆๆาะเพราะว่าลดราคาแพง้วบันนี้เซาให้เซาหน้าคือเฮานี้ฮาเสากขินคำดำหน้าดำหน้านี่บ่มีปัญญาขี่บ่มีปัญญาออกรถ แบบนี้นะพี่น้องนะคันว่าเพิ่นปลอยแบบราคาถือคืออยู่บางไทยนะให้โอกาสาคนหาเสากินข้าให้โอกาสประชาชนให้โอกาสพี่น้องประเทศเดียวกันเออออกรถได้ราคารถบ่าแพงก็คือชีสาดนี่ก็คือชีได้ขี่รถน้ำมูอยู่พี่น้องแต่ว่าบราินเวณบางแล้วนับมือนับบันแหง่งราคาแพงรดอยู่แล้วแต่ว่าลดดีบ่มันกับ บอกงไงมันแบบแบบความดียังอยู่ไทยใช่ไหมนะอยู่บางไทยนี่ลดดีกว่าลำลองนะลดลายพร้อมอีหอดีพร้อมลดรูพรอะะ้อมลำลองเนะอยู่บ้านเท่าในบ่มีลำลองหาหาหกหมื่นนี่ไ่ะะ 60, ได้แล้วหายากอยู่บ้านเท่ามีแต่ลักแซนสองแซนขึ้นสองแซนขึ้นอ่ะมือสองนะ,ะว่ามันบ่มีรด แหงเตกแบบสาวไฮสาวน้านี่บ่มีการศึกษานี่แห้งบ่มีปัญญาขี่รถเลยนะพะนะี่น้องนะอิริพ่อมาละ่ะขี่อิสาพี่น้องคนไทยเนาะเกิดมาเพิินกัไดนั่งรถดีๆได้นดดั่นงรถรู้เนะพี่น้องเนาะแต่ว่าคนล่าเฮาบ่มีโอกาสที่จะไดนั่งนะพี่น้องนะอิจาเพิ่นเห็นแล็ลอ้ยเบ่งแต่เพิินขี่พี่นองเลยคนล่าเฮาบ่มีวัชนาที่ได้จับบ่มีวัชนาที่ได้ขี่นะพี่น้องนะ อยู่พังไทยนี่แบบนี้นะหกหมื่นเจ็ดหมื่นนะพี่น้องนะหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นก็ได้ขีนั่นเนี่ยแต่ว่าอยู่พัง,ง่าพังหลาาเฮานี่แบบนี้นะสภาพนี้นะมัวตามกว่าสองแสนสามแสนึ้นอ่ะอิลีเกือบมือหนึ่งอ่ะคิดเบิ้งลดมือสองเปียบเทียบเป็นลดเบิเป็นลดมือหนึ่งของประเทศลาาคิดเอาไปหนอกอิลี คันเป็นไปได้นะออกรถอยู่ไทยนะบบวินยักออกรถอยู่ไทยคันเป็นไปได้นะแบบว่าตามกฎหมายเพิ่นวางไว้นะแต่ว่าเออตัอง้งเ้าาหรือว่าคนเล่าสามารถออกรถอยู่ไทยได้ก็สีออกอยู่ไทยนะไม่นอนะ้อกนะยี่หลีสีบอออกอยู่เล่า,า,าเพราะว่ามันราคาแพงเกินบบมีปัญญาใจายบมีปัญญาขี่ดอกไป่หอกอยู่เล่านะกันว่าอยู่ไทยเนี่ยบบวินพอมีปัญญาอยู่เหตุงานไปนั่งใจเพิ่นไปนั่ เดือนละห้าหกพันก็โอเคนะพี่น้องนะแต่ว่าอยู่เล่าคนนี้ผมมีปัญญาแน่นอนเดือนละหา 6, ้าหกพันนี่บ่ไวพี่น้องลําพังเงินเดือนล้านสองล้านนี่แล้วเลยนะบ่มีปัญญาเลยบมมีปัญญาจับได้เลยนะเพราะว่ารถอยู่เล่ามันแพงขายรถกับบ่คือมูอีกบ่คือประเทศอื่นอีกนี่แหละเป็นอย่างประชาชนถึงแบบจริงทุกอ,ะอ่ะอ่า คนบ้านจ้าของถึงแบบใบใสมาใสถึงแหลนมาอยู่พังไทยก็เพราะว่าเฮ็ดยางมันกนเกินหน้าเกินตาแบบว่าราคามันแพงเกินอีกอย่างบางอย่างควรลดกับบรลดมีแต่ปรับราคาขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้องคนเล่าเฮาชิยูได้ยังได้่น้องเย้ยลดสื่อก็อยากขี่แล้วเนากเกิดมาสัตว์เดียวก็อยากนั่งอยากขับแล้วพี่น้องเอ้ยได้แต่เบิเพนคนขับมันแหละสาให้าสางนาคือเฮานี่บ่มีปัญญาได้จับเราพี่น้องเลยหมดวังเลยตัดสิทธ์เลย ถ้าอยู่พังไทยแล้วมีโอกาสได้ขับได้ขี่อยู่พี่น้องเลยรถกะว่าอยู่พังไทยรถหลายราคาถือพร้อมเพราะว่าเพิินขายรถบริแพงรถกะอีหอดีพร้อมไม่ยี่พร้อมมือซองกัได้ช้ำสิคขี่นั่นเน้องนะช้ำม,มือหนึ่งอยู่พังเล่ารถมือสองอยู่พังไทยโอเคนะครับพี่น้องคลิปนี้กับบ่าวินก็ภพักพีพักน้องกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามกดกระดิ่งเป็นการจรงเตือนเนาะหากพี่น้องกดไลค์ในเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับผมคลิปนี้ก็ทักทายสบายดีสวัสดีครับ